ใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนครับ แชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับ เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอยู่ข้างๆตัวท่านครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ อย่างที่แบงค์บอกนะครับหาก FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่นะครับ แล้วคุณอยากได้เงินล้าน ฟังไม่ผิดครับ คุณอยากได้เงินล้านไปไว้ที่บ้าน อยากได้เงินล้านไปไว้ใช้ คุณไม่จำเป็นจะต้องลงทุนครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเงินล้านอยู่ข้างๆตัวคุณครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ และที่บ้านคุณมีแบบนี้มีพระเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเนื้อผงนะครับ คุณสามารถหยิบพระคุณและคุณเดินทางมาเช็คถึงที่ร้าน ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันย้ำนะครับ ร้านเปิดทุกวันคุณหยิบพระหยิบแบงค์หยิบเหรียญหยิบของเก่า และคุณเดินทางมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเอาใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ ร้านแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวคุณจำคำแบงค์ไว้ตอนนี้มีมิจฉาชีพครับระบาดเป็นอย่างมาก ต้องพูดแบบนี้มีมิจฉาชีพระบาดเยอะมากๆ หลอกลวงให้คุณโอนเงิน หลอกลวงให้คุณทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน ผมบอกเลยนะครับ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับ ไม่มีการเรียกเก็บเงิน เชื่อผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทินครับ สวัสดีพี่ธัญญาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ธีรวัตรครับ สวัสดีพี่นัทนลินนะครับ สวัสดีครับอ่ะอย่างที่แบงค์บอกครับ วันนี้ครับ ใครที่ดูอยู่ วันนี้คุณจะได้เจอกับเหรียญ5 บาท รัชกาลที่ 9 แบงค์รับซื้ออันละ20,000รอแป๊บรอแป๊บ สวัสดีพี่บทเรียนราคาแพงครับ สวัสดีพี่นิยมเชยชัยภูมิครับ FC กันจริงครับ ขอบพระคุณครับอ่ะใครอยากดูเหรียญ5 บาทอันละ20,000รอแป๊บหนึ่งแต่วันนี้ครับ ก่อนอื่นเลย ต้องชี้แจง FC ตรงนี้เลย เมื่อวานมี FC ท่านหนึ่งเดินทางมาครับ จากจังหวัดเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ เมื่อวานครับมี FC ท่านหนึ่งนะเดินทางมาจากจังหวัดเลยแล้วนำของมาขายที่ร้าน สวัสดีพี่ต้อจากแม่ฮ่องสอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ซามอนตานะครับ อ่านชื่อผิดขอประทานอภัยครับอ่ะใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ก่อน เมื่อวานมี FC ท่านหนึ่งครับ เดินทางมาจากจังหวัดเลยครับนำพระเครื่อง เดินทางมา3 คนนะนำพระเครื่องมากับคุณพ่อมากับคุณแม่ น้องก็บอกว่าดูคลิปพี่แบงค์มานานแล้ว และอยากจะได้เงินเนี่ยน้องก็พูดตรงๆเลยนะ อยากจะได้เงินไปลงทุนธุรกิจ ไปเปิดร้านขายของชำที่บ้าน มาจากจังหวัดเลยนะครับ ผมบอกว่า หากของน้องเป็นไปตามแบบที่เราต้องการ ผมว่าเปิดมินิมาร์ทได้เลย และมันก็เป็นเรื่องจริงครับ เมื่อวานใครดูในคลิปที่ผมไลฟ์สด เมื่อวานใครดูในคลิปที่ผมแชร์ออกไป พี่ฟังนะ น้องท่านนี้หยิบพระมาประมาณ30องค์ <coughs> หยิบพระเครื่องครับ เป็นพระเหรียญพระเก่าพระอะไรเนี่ย30องค์ หยิบเหรียญมาประมาณสักกำมือหนึ่งหยิบแบงค์มาประมาณสักประมาณเนี้ย น้องเขาบอกว่าอยากจะได้เงินไปเปิดร้านของชำเงินทุนอ่ะอยากจะได้สัก 2-3 หมื่นก็พอใจแล้ว จริงอยากจะได้สัก 2-3 หมื่นก็พอใจแล้วแต่ หยิบพระหยิบเหรียญขึ้นมาก่อน น้องเขาหยิบเหรียญขึ้นมาผมประเมินราคาว่าเหรียญตรงเนี้ยขายได้ประมาณ 8,000 น้องเขาหันไปพูดกับคุณพ่อคุณแม่ว่าไงรู้ไหม นี่เชื่อหนูสินี่เห็นไหมเหรียญแบบนี้ขายได้ 8,000 และคุณพ่อคุณแม่เอาเหรียญที่อยู่ในกองเนี้ยไปแจกให้กับชาวบ้านอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพ่อคุณแม่ เอาเหรียญเนี่ยอะไรแจกไปบ้างอาจจะเอาเงินล้านไปแจกก็ได้นะ แต่จุดพีคไม่ใช่ตรงนั้นครับ พอนั่งไปอีกแป๊บหนึ่งน้องก็บอกว่าหนูมีแบงค์ด้วย หนูมีแบงค์จะเอามาขายด้วย ทีแรกหยิบเหรียญทีที่สองหยิบแบงค์ เดี๋ยวผมแชร์ก่อนนะใครอยากฟังแชร์ไปครับ ทีที่สองเขาหยิบแบงค์ขึ้นมาผมก็บอกว่าน้องครับแบงค์แบบเนี้ย ราคามันยังไม่แพง คิดรวมๆเขาบอกว่าเป็นแบงค์ที่คุณปู่เป็นแบงค์ที่คุณตาทิ้งไว้ให้ ตีราคาแบงค์ไปอีกประมาณ12,000 11,000 กว่าบาทผมปัดให้เป็น 12,000 สองชุดรวมกันได้ 20,000 แล้วนะ พี่รู้ไหมคนเป็นแม่น้ำตาไหลเลย <coughs> คนเป็นแม่ของน้องท่านนี้ครับน้ำตาไหลเลย พริกเข้าตาหรือเปล่าเอาไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับน้ำตาไหลเกิดจากอะไรรู้ไหมของที่เขาวางโดยไม่รู้คุณค่า สามารถแปลเปรียบเป็นเงินได้ถึง 20,000 น่ะ และเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ ทนส่งรายวันมาตั้งหลายปี ทนส่งรายวันมาตั้งหลายปี โอ้โหเป็นคำที่แบบ ฟังแล้วมันแบบเฮ้ย มันจริงเหรอวะเนี่ยมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านแต่ต้องทนไปส่งรายวัน อันนั้นยังไม่พีคครับเอาใครดูอยู่คนละแชร์นะใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ผมด้วยกดไลค์รัวๆให้ด้วย TikTok ครับ กดไลค์เยอะๆหน่อยนะช่วยหน่อยนะ TikTok นะขอบคุณครับ I love TikTok นะครับสวัสดีพี่ณรงค์ชัยสวัสดีพี่แมนครับ จุดนั้นยังไม่พีครับเงิน 20,000 แล้ว 18,000 กับ 12,000 นั่งอีกแป๊บหนึ่ง หยิบพระขึ้นมาประมาณสัก20กว่าองค์30องค์ พี่รู้ไหมไอ้จุดพีคในพีคเนี่ย มันก็คือพระนี่แหละ จากที่น้องก็บอกว่าอยากจะได้เงินไปเปิดมินิมาร์ทสัก10,000 20,000ก็เปิดได้แล้วไม่ได้เปิดมินิมาร์ทเปิดร้านขายของชำ พี่รู้ไหมพระเครื่องเมื่อวาน พระเครื่องเมื่อวาน ใครที่ดูไลฟ์สดจะเห็น ผมจ่ายเงินเท่าไหร่ 470,000 คราวนี้แหละไม่ได้ร้องไห้คนเดียวร้องไห้ที3คนเลย เขาไม่คิดครับว่าพระเพียงแค่ไม่กี่องค์เนี่ย มันจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้มากขนาดนี้แล้วพี่รู้ไหมพระบางองค์เนี่ยองค์หนึ่งหลักหมื่น 15,000 20,000 8,000 7,000ผมคิดให้ทุกองค์ ผมคิดให้ทุกองค์ น้องก็บอกว่า กลับไปจะได้ไม่ต้องไปกู้กลับไปจะได้มีเงินส่งน้องเรียนต่อไป ผมเนี่ยเอาตรงๆนะครับโคตรภูมิใจในอาชีพนี้เลย เอาตรงๆนะผมเนี่ยประทับใจจริงๆครับเนื่องจากอะไรรู้ไหม ไอสิ่งที่ผมทำ มันสามารถช่วยเหลือได้ ไอสิ่งที่ผมทำมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้และเอาไปทำประโยชน์ได้ ส่วนตัวผมเนี่ยลงทุนเมื่อวาน 300,000ได้แน่ครับ 30,000เนี่ยได้แน่ๆครับ 30,000 40,000เนี่ย ถามว่าเยอะไหมเยอะสำหรับผมแล้วสวัสดีพี่จรัญสวัสดีพี่วัฒนาครับ อ้าวใครเป็น FC ผมแชร์หน่อยพี่นิยมแชร์แล้วพี่กิติกรแชร์แล้วครับเสาร์อาทิตย์เปิดไหมเสาร์อาทิตย์เปิดครับ มาได้เลยเสาร์อาทิตย์ร้านเปิด ไม่ปิด 8:30 ถึง 5 โมงเย็น เมื่อวานครับก็เคสนี้เป็นเคสที่ประทับใจอ่ะ นะครับเดินทางมาจากชัยภูมิอ่ะน้องก็บอกว่า โอ้ยขายได้นิดหน่อยขายได้10,000 20,000ก็เอาแล้วจะเอาเงินไปเปิดร้านของชำอ่ะ ตอนเนี้ย ผมว่าน้องเขากลับไปเปิดมินิมาร์ทได้เลยนะสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับจริงๆครับและ พระเครื่องที่มันอยู่ตามบ้านของพวกเรา เหรียญที่มันอยู่ตามบ้านของเรา แบงค์ที่มันอยู่ตามบ้านของเราเครื่องเงินที่มันอยู่ตามบ้านพวกเราพี่เชื่อผมนะครับ มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดเอามาใช้ได้จริงคุณหยิบพระแล้วคุณเดินทางมาหาแบงค์ คุณหยิบเหรียญคุณเดินทางมาหาแบงค์คุณหยิบ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเก่าที่อยู่ในบ้านคุณแล้วอยากขายเดินทางมาหาแบงค์และเดี๋ยวตอนนี้ครับ <coughs> จะมีโปรเจกต์ใหม่ <coughs> ไม่หายไอสักที จะมีโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โปรเจกต์ใหม่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในปีนี้ ของแบงค์เข็มเพชร นี่มีโปรเจกต์ใหม่หลายๆคนเฮ้ยแบงค์โปรเจกต์อะไรวะ อยากรู้หลายๆคนอยากรู้ครับผมบอกเลยนะครับผมจะเปิดร้านหลอมทอง แป๊บนะ5 7 200 200 400แป๊บนะ สวัสดีนะครับ จะเปิดร้านหลอมทองครับ เป็นแบงค์เข็มเพชรสาขา2นะครับ ฝากพวกพี่ๆนะครับ สนับสนุนด้วย นะครับ ฝากพวกพี่ๆติดตามด้วย นะครับ และเปิดร้านหลอมทองผมบอกเลยนะ คนอื่นเขาหัก5หัก3หัก7หักอะไรอะ แบงค์เปิดไม่หักเปอร์เซ็นต์ บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่หัก เดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งโปรเจกต์กำลังจะเริ่มนะครับ ก็ฝากพวกพี่ๆด้วย และ FC ท่านใดที่ดูอยู่ พี่จ๋าฟังนะ เดี๋ยววันนี้ครับ แบงค์มีเหรียญ5 บาท ที่แบงค์รับซื้อในราคาอันละ 20,000 เป็นเหรียญที่ใครๆก็บอกว่าเฮ้ยที่บ้านฉันมี ที่บ้านฉัน มีแบบนี้คุณเอามาขายคุณไม่ต้องไปขายที่อื่น และคุณดูตรงนี้ ขอไลค์รัวๆครับ ใครเป็น FC ผมคนละแชร์ก่อนนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู อันละ 20,000 นะ อันละ 20,000 นะอ่ะคุณดูครับ นี่5 บาท ใครเคยเห็นมั่ง เหรียญ5 บาทที่เป็นครุฑเก้าเหลี่ยมแบบนี้ใครเคยเห็นมั่งครับ ใครเคยเห็นบ้างใครเคยเห็นบ้าง อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอันละ 20,000เนี่ยอย่างเงี้ยอันละ 20,000อ่ะใครเคยเห็นบ้างอ่ะพิมพ์บอกกันหน่อย นะครับพี่ของพวกเนี้ย มันมีอีกเยอะของพวกเนี้ยมันมีอีกมากมายที่เราไม่รู้และเป็นของที่คุณมองไม่เห็นคุณค่า เหรียญ5 บาทอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ5 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยม แป๊บนะ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยม พี่จิตรพัฒน์บอกว่าเปิดเร็วๆพี่แบงค์จัดไปครับพี่จิตรพัฒน์มาด้วยนะวันผมเปิดพี่ต้องมานะ อย่าทิ้งให้แบงค์ว้าเวนะสวัสดีพี่คำนางครับสวัสดีครับอ่ะพี่ดูนี่ เหรียญ5 บาทรัชกาลที่9ที่เป็นรูปครุฑเก้าเหลี่ยมคุณเห็นไหมเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญ5 บาทแบบครุฑเล็ก ตัวพญาครุฑจะเล็กอ่ะแล้วคุณดูนี่แคปไว้ครับหน้าตาของเหรียญเป็นแบบนี้ อ่ะ capture ครับใคร capture แล้วกด9ให้ผมหน่อย ใคร capture แล้วกด9ก่อนกด9ให้ผมหน่อยนะผมจะได้รู้ครับผมจะได้เปลี่ยนให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะคุณดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ capture แล้วกด9มาส่งสัญญาณให้ผมหน่อยผมจะได้หันด้านหลังให้ดู <coughs> สวัสดี FC จากสกลครับรับชมอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย รับชมอยู่ไหนกันบ้าง พี่จ๋ารับชมอยู่ไหนกันบ้างพิมพ์บอกกันหน่อยได้ไหม มาได้เลยเดินทางมาหาแบงค์ มาได้เลยนะครับมีพระเครื่องอยากจะปล่อยให้พี่แบงค์รับเช่าไหมมาได้เลยนะครับ มาเลยครับขอบพระคุณครับ FC จากน่านสงขลา101โคราชนนทบุรีครับ นะครับใต้นะครับใต้สุดนะครับแดนสยามสวัสดีไต้หวัน FC จากไต้หวันนะครับสวัสดี FC จากทางภูเก็ต นะครับสวัสดี FC จากอเมริกาดูอยู่ลาวสบายดีจากเชียงใหม่ฉะเชิงเทราสุวรรณภูมิ101นะครับชุมพร นี่ นะครับพิจิตรพิษโลกกระบี่นะครับเปิดวันไหนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนใกล้เสร็จแล้วรอก่อนใกล้เสร็จแล้วโครงการเราอ่ะนี่ครับด้านหลังครับเอ้าใคร capture แล้วกดเลข8ให้ผมหน่อยผมจะได้ไปครับ เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ capture แล้วกดเลข8ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะพี่จ๋า capture แล้วกดเลข8มานะครับกดเลข8มาเราจะได้เดินทางกันครับพี่ก็อย่างที่บอกนะครับคุณเจอแบบเนี้ย คุณอย่าไปพลาดขายแบบถูกๆหลายๆคนเจอเหรียญ5 บาทแบบนี้เยอะ ที่บอกว่าเยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมาทีเป็นร้อยๆมาทีเป็นร้อยๆเหรียญแต่หากเป็นแบบนี้100 เหรียญเท่าไหร่วะ10 เหรียญ200,000 100 เหรียญ2 ล้าน คุณพระ และมันมีจริงนะครับมันไม่ใช่มันมีไม่จริง ใส่ของขลังก่อนเตรียมออกรบ นะครับมีจริงนะครับไม่ใช่มีไม่จริง นะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่นะพี่จ๋าแบงค์ขอฝากหน่อยของที่อยู่ที่บ้านคุณอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินล้านได้ ของที่อยู่ที่บ้านคุณอาจจะแปรเปลี่ยนเป็น จะบอกว่าไงอ่ะ จะแปรเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้คุณลองหยิบขึ้นมาดูครับและลองดูฮะ นะขอบคุณพี่จิรพัฒน์นะครับขอบพระคุณครับ นะครับอ่ะมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าอยากขายติดต่อมาบางคนมีอยู่เยอะมากเดี๋ยววันเสาร์มาที่ร้านมาได้เลยครับนะครับสวัสดีพี่คนรักพระเครื่องนะครับ FC จากสปป.ลาวนะครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกพื้นที่เลยก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ตอนเช้าเนี่ยผมก็มานั่งพูดนั่งคุยกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยในทุกๆเช้าจันทร์ถึงศุกร์บางทีอาจแถมเสาร์อาทิตย์บ้างเป็นบางเวลาหากมีเวลาครับ นะครับก็ใครที่จะเดินทางมาที่ร้านผมขอแจ้งตรงนี้ก่อนเลยนะบางคนโดนโจรหลอก บางคนโดนโจรหลอกว่าเอ้ยต้องโอนนู่นโอนนี่แล้วก็มีหลายๆคนโอนนะ คนมาที่ร้านเนี่ยต้องเล่าให้ฟังมีทั้งประสบความสำเร็จ มีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังมันค้าเค้ากันครับหากจะให้บอกว่า จะให้สมหวังทุกคนเอาตรงๆนะมันคงเป็นไปไม่ได้ จริงๆมันคงเป็นไปไม่ได้แต่ ดีกว่าคุณเอาไปกองโดยที่คุณไม่รู้คุณค่า ดีกว่าคุณเอาไปวางไว้โดยที่เฮ้ย มันคงขายไม่ได้หรอกอย่างเหรียญ5 บาทเมื่อวานน่ะ พี่รู้ไหม คนพม่าที่เอามาขายเดินทางมาจากพม่านะ ขายเหรียญ5 บาทอันละ 3,000 น่ะ คุณคิดว่าเยอะหรือน้อยล่ะ คุณคิดว่าเยอะหรือน้อย มันเยอะมากนะครับสำหรับบางคนน่ะเงิน 3,000 น่ะ พี่เงิน 3,000 ใช้ได้ทั้งเดือนเขาบอกแบบนี้ จริงป่ะ <coughs> ที่ประเทศพม่าครับเงิน 3,000 บาทใช้ได้ทั้งเดือน เขาดีใจมากครับเขาไปเจอเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9ปี40นะ เอามาที่ร้านผมถ่ายคลิปไว้อยู่ในเครื่องนี้ เอามาที่ร้านแล้วขายได้อะเจ้าของดีใจมากครับผมบอกเลยเจ้าของดีใจมาก เกิดจากการสังเกต เหรียญพวกนี้พระเครื่องพวกนี้มีอยู่เยอะสวัสดีพี่ดูรักครับสวัสดีพี่สมานครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแบงค์ติดตามตลอดส่งรูปไปคุณแบงค์ดูไม่รู้ว่าเป็นเพจปลอมไหมนะครับขอบพระคุณครับ FC ท่านใดที่ฟังผม FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่และคุณมีของเก่าอยู่ที่บ้าน คุณมีแบงค์ คุณมีเหรียญคุณมีพระแล้วอยากขายคุณฟังผมนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีครับ ฟรีครับฟรีครับฟรีครับ บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเก็บ ไอ้ที่เรียกเก็บบัตรรับรองใบรับรองใบรับประกันใบสมาคมค่าภาษีค่าจองคิวค่าอะไรทั้งนั้นน่ะ พวกเนี้ยพี่ฟังผมนะแม่งโจรนี่แล้วตอบคนนี้นี่นี่นี่คุณมุจลินนี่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 คุณมุจลินปานดำคุณมุจลินปานดำมาจากบ้านดำทาง TikTok เขาบอกว่า โกหกทั้งหมด ตอนนี้มีคนดูเราอยู่500ช่วยแสดงพลังให้คุณมุจลินปานดำ ดูหน่อย พวกเราโกหกหรือเปล่า คุณมุจลินปานดำทำไมคุณไม่เปิดใจ อ่ะพี่ช่วยพิมพ์หน่อย เราโกหกไหมคุณมุจลินช่วยบอกคุณมุจลินหน่อยโกหกพิมพ์โกหกไม่โกหกพิมพ์ไม่โกหก พี่ นี่แบงค์ตัวจริง แบงค์ตัวจริง พูดอยู่จนปากจะฉีกแล้วว่า ใบรับรอง ใบรับประกัน ใบค่าจองคิวไม่ต้องทำนี่แป๊บนะ นี่ไม่จริง นะครับขอบพระคุณครับนะครับไม่ครับขอบพระคุณครับนะครับเอาไม่จริงอ่ะ พี่ดูดิอ่ะ นี่คุณมุจลินเขาบอกไม่จริงไปหน้าร้านมาแล้ว พี่มุจลินเขาบอกว่าเดินทางมาหน้าร้านมาแล้วแล้วขายไม่ได้ คุณฟังผมนะ <coughs> คุณเดินทางมาที่หน้าร้านแล้วคุณขายไม่ได้เกิดจากอะไรรู้ไหมคุณมุจลิน คุณมุจลินปานดำเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ เกิดจากที่คุณมุจลิน ไม่ศึกษา พี่นุกบอกว่าของคุณมุจลินปานดำไม่ตรงปก นี่เรื่องจริง เปิดใจครับสวัสดีพี่ตินภพบุษบาสวัสดีพี่วัชรินทร์ครับ นี่ PSN บอกว่าพระเก๊เหรียญเก๊เหรียญไม่เล่นเนี่ยอ่ะ ผมไม่ได้รับทุกเหรียญครับ นี่พี่อัชรานะครับป่าวว่าโกบอกว่าไปร้านมาแล้วขายได้อยู่นะอู้ขอบคุณพี่อัชราครับ ขอบพระคุณครับหลายๆคนมาที่ร้านแล้วขายได้ทำไมคุณมุจลินปานดำหรือว่าคุณลินไม่เปิดใจล่ะ เปิดใจครับ เปิดใจแล้วศึกษาเปิดใจแล้วดูให้ดีครับ พี่ไปพูดแบบเนี้ย พี่ระมัดระวังนะการโดนฟ้องนะเป็นแบบ จะพูดว่าไงไอ้ผมไม่ฟ้องหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ฟ้องไปก็ไม่รู้จะเอาตังค์มาทำอะไรเอาพูดจริงฮะ และพี่ลองศึกษาดูครับไอ้สิ่งที่ผมพูดไอ้สิ่งที่ผมซื้อ มันเป็นของที่ต้องพูดว่าไงรู้ป่ะ หากคุณเปิดใจคุณจะได้รับเงินหากคุณเปิดใจคุณจะขายของได้แต่ ถ้าคุณไม่เปิดใจ คุณก็จะเดินวนอยู่งั้นน่ะหากคุณไม่เปิดใจ คุณรู้ไหมครับว่า คุณก็จะเดินอยู่ในกะลา PSN บอกว่านั่นแหละเก็บพระเก๊เป็นภาระเวลาขายพี่อย่าไปพูดแบบนั้นผมก็อยากพูดนะแต่อะไรรู้ป่ะ มันพูดไปแล้วเดี๋ยวมันโดนด่ามันไม่คุ้มนะครับเอาเป็นว่าพี่ FC เชื่อผม สวัสดีเจโบซอย8นะครับ พี่ FC เชื่อผมหาก FC ที่ดูอยู่แล้วมีของอยากขายแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินของเก่าทุกชนิด มีปุ๊บอยากขายพระเครื่องเหมือนกันหยิบแล้วเดินทางมาหาแบงค์ หยิบแล้วเดินทางมาหาแบงค์ถึงที่ร้านร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน ใครที่กลัวเสียเวลา คุณไม่ต้องมาเก็บเวลาอันมีค่าของคุณไว้เพราะเวลาพวกผมก็มีค่าเหมือนกันนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับหน้าร้านอยู่แถวไหนหน้าร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวัน นะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่ากลัวเดินทางมาที่ร้านแล้วขายไม่ได้พี่แบงค์ช่วยไอ้นี้หน่อยพี่ ผมไม่ประกันใครครับเพราะผมไม่สามารถมีตาวิเศษที่จะมองเห็นของของท่านได้นะครับมาใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ผมขอหน่อยได้ไหมไลค์รัวๆคนละ3ทีก่อน ไลค์รัวๆคนละ3ที นะครับขอบพระคุณครับ มีทั้งพระทั้งเหรียญทั้งแบงค์มาได้เลยครับ มาได้เลยหยิบพระหยิบแบงค์หยิบเหรียญของคุณและปักหมุดร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแต่งตัวเสร็จแล้วรถมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอในร้านอย่าลืมนะ มีของเก่าอยากขายนึกถึงแบงค์เข็มเพชรสิครับ วันนี้ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเฮงเฮงรวยๆรับเงินแสนรับเงินล้านทุกท่าน ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ